สวัสดีค่ะ พบกันอีกค่ะกับช่อง Bouk พรมแสงนะคะสำหรับวันนี้ก็จะมารีวิวเสื้อทั้งหมดสี่ตัวนะคะว่าจะมีเสื้อตัวไหนบ้างนะคะงั้นเรามาดูเสื้อตัวที่หนึ่งดีกว่าค่ะเสื้อตัวที่หนึ่ง ก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะสามารถใส่ไป งานสวยๆได้เลยค่ะหรือว่าใส่บ้านแบบถ่ายรูปสวยๆก็ ลงเฟซลงเฟซบุ๊กหรือลงอะไรก็ได้นะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะจะเป็น ยาวแบบนี้นะคะนี่ค่ะ สีขาวสวยๆน่ารักน่ารักนะคะต่อไปที่สองก็จะเป็น เสื้อสีเขียวแล้วกันนะคะ สีเขียวมะกะแหล่งก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็สามารถใส่ นอนได้เลยนะคะ รับรองว่าใส่สบายแน่นอนค่ะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นยาวๆแบบนี้ ทรงยาวๆสวยๆสีเขียวๆ เหมาะสำหรับใส่นอนเวลาร้อนๆนะคะก็สามารถใส่ได้เลยนะคะต่อไปชิ้นที่สาม นะคะ เป็นเสื้อชิ้นนี้แล้วกันนะคะนี่ค่ะเสื้อสีขาว เป็นสายแบบนี้นะคะ เป็นเสื้อ สวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะก็สามารถใส่ สวยๆได้เลยนะคะ ถ่ายรูปสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้ได้เลย ต่อไปอันสุดท้ายก็จะเป็นเสื้อสีขาวแบบนี้แล้วกันนะคะ เสื้อสีขาวก็จะเป็นแบบนี้นะคะลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะข้างหลัง ก็จะเป็น เปิดหลังแบบนี้นะคะก็มีโบว์คล้ายๆนี้นะคะ สามารถใส่ข้างหน้าก็ได้นะคะหรือว่า จะใส่โชว์หลังแบบนี้ก็ได้นะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนี่ค่ะ ใส่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะนี่ค่ะเป็นแบบนี้ นี่ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเราด้วยค่ะ ทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่เลยค่ะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็สามารถชมได้เลยนะคะ ว่า เราจะเอาอะไรมารีวิวอีกนะคะถ้าคนชอบก็สามารถ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกด ไลค์กดแชร์กดเยอะๆเลยนะคะแล้วก็มาติดตามกันนะคะว่าจะมารีวิวอะไรอีก ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย